สวัสดีจ้า กัญญาพรคำศรีนะคะ แม่แดง สวัสดีคุณลุงนภาด้วยนะคะ สวัสดีคุณสุมาลีนะคะ แม่แดงทักทายนะคะ คุณกองศรีสวัสดีคุณประภัยนะคะ สวัสดีคุณลุงนภาแม่แดงทักทายค่ะคุณสว่างทักทายนะคะ มาส่งกำลังใจจ้า น้องสุมาลีบอกนะคะ พี่วิราชสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกัญญาพรนะคะสวัสดีนะคะ คุณแววนะคะสวัสดีนะคะ ผ่านการอ่ะตรวจสอบหรือยังเนาะนะคะ สอบผ่านหรือยัง สวัสดีจ้าพี่มาหาคนรอๆๆๆน้องสุมาลีบอกนะคะ อ่ะป้าอ๋อยก็สวัสดีเพื่อนป๊อกนะคะ สวัสดีจ้า เมื่อก่อนเนี่ยพอเปิดแม่ติ๋มก็อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ อยู่ข้างหน้าเลย สวัสดีแม่ติ๋มจ้านะคะ น้องลุงนภาทักทายนะคะใจนะคะ สวัสดีอ่ะคุณสุดถนอมด้วยนะคะ น้องสุมาลีทักทายนะคะ พี่พรสวัสดีคุณปลีเนาะภาษาอังกฤษคล้ายๆกันนะคะ <laughs> เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เก่งด้วย <laughs> ครับป้าอ๋อยเนาะน้องภูมินนะคะ สวัสดีคุณภูมินเช่นกันนะคะ คุณสนิทนะคะ หรือน้องติมนะคะ คุณภูมินค่ะหัวใจสีแดงก็ขอบคุณมากๆ น้องสมัยทักทายน้องลุงนภามัดรวมได้ไหมคะ <laughs> โอเคนะคะ คุณบ่าวนะคะ รักรักกอดกอดพี่วิลาทักทายสวัสดีนะคะ พี่หมูนะคะสวัสดีน้องส้มนะคะ คุณธนากรสวัสดีค่ะนะคะ น้องส้มทักทายนะคะทักทายนะคะ ป้าอ๋อยศิริยาสวัสดีค่ะป้าอ๋อยไหว้สวยๆงามๆนะคะ น้องลุงนภาบอกไหว้ป้าอ๋อยนะคะ ช่วงนี้น้องจะไล่ยาวเพราะใกล้แล้วเราใกล้แล้ว ที่เข้ามาแวะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะที่เข้ามาทักทายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะคะ เราควรจะได้เวลาเท่าไหร่นะคะ เพราะเพื่อนๆเราด้วยบางครั้งนะคะ พยายามไปหาเพื่อนๆเยอะๆนะคะ หนูหนูหนูหาหาตั้งนานค่ะ ใช่ไหมหนู อันนี้พอดีน้องน้องเขาน้องเขาพูดให้ฟังเมื่อวานกันเนาะบางทีเนาะ ทำมาตั้งนานนะคะ แต่ยังไม่เคยไม่เคยจะทำเลยนะคะ เห็นเดี๋ยวเพื่อนๆบอก ตกเนาะก็ขอบคุณมากๆจ้านะคะ สวัสดีคุณมหาบุญเทียน น้องประภัยทักทายนะคะ ทักทายแม่แม่แดงก็ทักทายสวัสดีกอดกอดน้องส้มก็สวัสดีพี่อวยพรพี่พี่พี่อวยพรนะคะ สวัสดีค่ะพี่นะคะ ทักทายสวัสดีคุณแววมายุลานะคะนะคะ ไปให้กำลังใจกันได้ยังอยู่ปหนึ่งอยู่นะคะ ทุกคนเนาะก็น้องหมูก็สองทุ่มครึ่งวันนี้นะคะ พี่พรพี่พรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ทายนะคะ คุณวรรณาสวัสดีน้องสมัยนะคะ สวัสดีจ้าคุณกองศรีสวัสดีจ้าป้าหมีนะคะ น้องประภัยก็มาสวัสดีจ้าน้องประภัยแล้ว <laughs> โอ้ยก็เป็นกำลังใจให้นะคะนะคะ คุณวรรณาสวัสดีนะคะ เป็นยังไงพี่วรรณาวันนี้ฝนตกบอลีทักทายคุณกองศรีสามทุ่มสามทุ่มรออยู่ที่เดิมนะคะรอหัวใจนะคะ <laughs> มานะ พี่วิราชเราก็ไปฟังเพลงมาหาป้าอ๋อยทักทายนะคะแม่แดงบอกสวัสดีค่ะนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนป๊อกจุงกะจุงกะป้ามี คุณคุณ สวัสดีครับ คุณพี่วิราชนะคะ คุณภาษาอังกฤษบอกนะคะ น้องใหม่หรือเปล่าเนาะนะคะ หรือผ่านแล้วนะคะ ขอบคุณนะก็ทักทายคุณสมัยนะคะ อ่าคุณสว่างก็ทักทายน้องสนิทนะคะ สวัสดีคุณสนิทค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจครับป้าอ๋อยเนาะน้องภูมินนะคะ สวัสดีคุณภูมินเช่นกันนะคะ คุณสนิทนะคะ หรือน้องซิมนะคะ คุณภูมินนะคะ ทุกคนเนาะแม่แดงก็เป็นคนที่น่ารักใจดีนะคะเพื่อนๆเนาะน้องประกายก็น่ารักนะคะกอดกอดกันไว้ทุกคนนะคะ เจอเจอกันหรือเปล่าน้องหมูแน่นอนไหมวันนี้สองทุ่มครึ่งตอนเย็นเนาะหรือประมาณสามทุ่มเอาแต่ตามที่เราว่างนะคะ ไปให้กำลังใจกันได้เนาะค่ะที่เข้ามาแวะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะที่เข้ามาทักทายนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะคะสายมากนะคะ สวัสดีคุณลุงนภาด้วยนะคะ น้องประภัยทักทายนะคะพี่พรสกุลทักทายน้องลุงนภาเหมือนกันนะคะ พี่วิลามาหาทักทายยายหมูเด้อนะคะ สวัสดีเป็นเพื่อนกันทุกคนอ่า ทุกคนครับบางเวลาที่เราที่เราก็บอกเวลาเพื่อนๆได้นะคะ คุณภูมินสวัสดีนะคะป้าอ๋อยทักทายนะคะ คุณวิราชสวัสดีคุณภูมินเช่นกันครับไหนนะคะ สวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจค่ะนะคะ น้องออยบอกนะคะ สวัสดีคุณอวยพรบุญเม่นครับ คุณธนากรนะคะ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ ยืนยันตัวตนค่ะ พูดคุยทักทายบางทีน้องๆเขาอ่าขึ้นพร้อมกันนะคะ ขึ้นพร้อมกันเนาะแล้วก็บางทีไม่เจอนะคะ สวัสดีแม่ติ๋มด้วยนะคะว่าแบตป้าหมีหมดพอดีเลยน้องกำลังไปนะ สวัสดีคุณพรสกุลนะคะ พี่พรนะคะ สุดถนอมทักทาย น้องซิมก็สวัสดีพี่พรนะคะ อ่ะป้าอ๋อยส สวัสดีจ้า สวัสดีคุณ คุณไหนนะ คุณธนากรไหม สวัสดีนะคะ วันนานะคะ คุณวันนานะคะ น้องซิมทักทายนะคะ คุณสุดถนอม สวัสดีจ้า น้องส้มสวัสดีนะคะ สุดถนอมจ้า ช่วงนี้จะมีจะมีคำคมเยอะนะเพื่อนปอกเรา <laughs> คิดถึงเหมือนเดิมนะจ๊ะนะคะ ไปให้กำลังใจกันได้ยังอยู่ปหนึ่งอยู่นะคะ ทุกคนเนาะ ก็น้องหมูก็สองทุ่มครึ่งวันนี้นะคะ พี่พรพี่พรขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ตรงไหนนะที่คลิปที่อะไรก็ประมาณนั้นนะคะ เราจะได้เจอเจอกันนะคะ กดไปหากันนะคะ จะได้ <laughs> เป็นยังไงเห็นกินข้าวเป็นตะแสบเนาะมาส่งกำลังใจครับนะคะ อ่ะสวัสดีคุณคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยายหมีก็ขอลงไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเราเอาเท่าที่เราเราทำได้นะคะ อ่า คุณธนากรเปิดบ้านสิบเก้าค่ะ เปิดบ้านสิบเก้าเนาะอ่าน้องอาจ เดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวเขาจะมาส่งข้อความมาหาเราเองใช่ไหมสวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านครับ คุณภาษาอังกฤษ น้องมหาบุญเทียนนะคะ พี่พรทักทายนะคะ สวัสดีคุณป๊อกด้วยนะคะ น้องประกายทักทาย สวัสดีพี่ป๊อกป๊อกจ้าแม่แดงนะคะ คุณสว่างก็สวัสดีแม่แดงนะคะแม่แดงขอบคุณนะคะแม่แดง สวัสดีจ้าพี่ประภัยนะคะ น้องสุมาลีนะคะ ถ้าเวลาเราใกล้เราก็ต้องหาเวลาพยายามไลฟ์ให้ยาวที่สุดเลย เพราะเรารู้ว่าเราใกล้แล้วเราก็พยายาม speed ตัวเองให้เร็วบอกสวัสดีไผ่เนาะสวัสดีสุดถนอมด้วยนะคะ น้องประกายบอกนะคะ คุณกองศรีสวัสดีนะคะป้าอ๋อยทักทายนะคะ สวัสดีน้องสุมาลีหลังจากเราเนาะอ่าหลังจากเรานี่แหละ ประมาณนั้นนะคะ พี่วรรณาก็หลังเรานี่แหละ ก็โอเคนะคะ ทุกคนนะคะบ๊ายบาย love love น้องส้มก็สวัสดีพี่อวยพรพี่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 อวยพรนะคะ สวัสดีค่ะพี่นะคะ ทักทายสวัสดีคุณแววมายุลานะคะ พี่พรทักทายน้องสนิทจ้ะจะไปรับของแจกนะคะ <laughs> สุดท้ายน้อมกำลังเกาะข้าวจะไปแจกอะพี่ คุณคุณ สวัสดีครับ คุณพี่วิลาศนะคะ คุณภาษาอังกฤษบอกนะคะ น้องใหม่หรือเปล่าเนาะนะคะ หรือผ่านแล้วนะคะ ขอบคุณนะลีเนาะภาษาอังกฤษคล้ายๆกันนะคะ <laughs> เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เก่งด้วย <laughs> อ่าสวัสดีจ้ะ อ๋อใช่เห็นเห็นน้องทำอยู่ เห็นน้องทำอยู่ก็มีก็ส่งรูปหัวใจอ๋อ พี่วรรณาก็ผ่านแล้ว น้องออยก็ผ่านแล้วนะคะ ทักทายสวัสดีพี่วรรณานะคะ น้องออยทักทายนะคะ ให้หนึ่งดวงใจค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มีเพื่อนไปด้วยจ้าเห็นได้ยินเสียงร้องอย่าเลยเขาเรียกตะโกน มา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 อยู่ในป่าใช่ไหมต้อง <laughs> ป้ามีแบบเออวิราชยี่สิบห้าพรุ่งนี้ใช่ไหมนี่พรุ่งนี้พี่วิราชบอกจะมารับของแจกของ <laughs> สวัสดีสวัสดีน้องน้องธนากรยังไม่ผ่านนะแม่ติ๋มนะ แต่น้องออยผ่านแล้วนะคะ น้องลุงนภาก็ยังนะคะ ถ้าบอกเวลากันให้บอกให้หนูหนูหนูหาหาตั้งนานค่ะ ใช่ไหมหนู อันนี้พอดีน้องน้องเขาน้องเขาพูดให้ฟังเมื่อวานค่ะคุณสว่างทักทายนะคะ มาส่งกำลังใจจ้าน้องสุมาลีบอกนะคะ พี่วิราชสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกัญญาพรนะคะสวัสดีเออนะคะคลิปยาวของเรานะคะ สวัสดีทุกท่านจ้าน้องส้มบอกนะคะ ถ้าไม่มีอะไรอ่าแสดงว่าคลิปเราน้อย น้องอ่าน้องสนิททักทายคุณอวยพรด้วยนะคะ สวัสดีกดหัวใจสีแดงให้แล้วจ้า น้องสมัยบอกขอบคุณนะน้องขาใหญ่นี่นะฝนตกว่าให้เศร้าฝนตกในที่ล่ะรักจ้ารักรักจ้า ขอบคุณน้องประภัยนะคะ ขอบคุณน้องประภัยผีกำลังลองทำปักหมุด น้องลุงนภาทำเป็นแล้วเนาะเป็นหรือยัง ปักหมุดได้นะ เออก็จะสิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงไปถึงนู่นแหละบ่ายเลยนะคะบ่ายสองบ่ายสองโมงน้องจะไล่ยาวนะคะเพื่อนๆเนาะเร็วที่สุดนะคะพอขึ้นปห้านี่คือต้องทำเวลาแล้วให้เราต้องพยายามให้ได้ขึ้นไวๆที่สุดนะคะก็ถือว่าโอเคมากนะคะ น้องน้องลุงนภาตามเลยนะคะ สวัสดีป้าอ๋อยศิริยานะคะ น้องส้มทักทายนะคะ น้องสุมาลีก็สวัสดีพี่พี่สมัยด้วยนะคะ คุณวรรณา <laughs> อร่อยมากใช่ไหมป้าอ๋อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ